เสียงฟ้าเริ่มร้องครับ เสียงฟ้าเริ่มร้อง ถ้าโชคดีคืนนี้เราก็จะไม่น่าเจอฝนนะ แต่ถ้าโชคไม่ดีคืนนี้ก็น่าจะเปียกกันทั้งสองคนแล้วครับ ตอนนี้เวลา5 ทุ่มแล้วครับทุกคน ก็มี ฝนเริ่มตกมาแล้วครับเปาะแปะเปาะแปะมาแล้วเนาะ ตอนนี้ก็จะกางผ้าใบนะครับ
ครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมเนาะ สกลคนบนดอยครับจะพาทุกคนมานั่งห้าง ส่องสัตว์ วันนี้มากันสองคนครับ มากับเพื่อนครับ ช่องทีละเจตเนาะ ไปครับไปกัน ไปลุ้นกันว่ามันจะมีอะไรกิน เพราะว่าผมเห็นมันกินสับปะรดด้วยครับน่าจะเป็นอีเห็นครับ ว่าจะพาทุกคนนั่งห้างส่องดู ว่ามันจะมี ว่ามันจะมาไหมคืนนี้นะ ไปครับไปลุ้นกันครับ <laughs> ตอนนี้ก็เดินขึ้นเขากันนะ กว่าจะถึงครับ โอ้ <laughs>
นี่ครับ ต้นนี้
คืนนี้เนาะที่พักของเราคืนนี้ครับ ตอนนี้ก็ได้เดินขึ้นมา ถึงห้างแล้วนะครับ ไปครับทุกคนขึ้นห้าง นอน ชมบรรยากาศดูนะ เดี๋ยวเจอกันข้างบนครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศก็เริ่มใกล้มืดแล้วนะครับขึ้นมาอยู่บนห้าง คืนนี้จะนอนกันสองคนครับบรรยากาศพอดีมีเพื่อนมาด้วยนะ
<laughs> ไม่ใช่แฟนแต่มาแทนกันได้ครับ
อันนี้ช่องที่ละเจ็ดเนาะ
<laughs> ทีละเจ็ดครับ
ทีละเจ็ดนะครับ มาด้วยกันครับมาลองดูว่า มาส่องสัตว์ดูว่าตอนกลางคืนนี่จะมีอะไรเดินผ่านบ้างเนาะ คอยลุ้นกันไปครับ
คือปกติเราก็ชอบแนวป่าเหมือนกัน แต่ว่าพอมา เจอกันก็มาป่า มันก็มีความสุขแฮปปี้กันทั้งสองคนครับ
ครั้งแรกครับครั้งแรก ตอนนี้ก็ประมาณ2 ทุ่มแล้วครับ2 ทุ่มกว่าแล้ว บรรยากาศก็เริ่มเงียบๆนะ เงียบแล้วครับ บรรยากาศดีครับวันนี้ ที่นอนก็โล่งนะครับนอนได้ สองคนนี่นอนอย่างโล่งเลยนะครับ แต่คอยลุ้นไปด้วยกันครับคืนนี้ว่าจะได้ยินเสียงอะไรบ้างนะ
ทุกคนครับ ตอนนี้ก็ เวลา 4 ทุ่มกว่าแล้วเนาะหิวข้าวครับ พอดีได้ กับข้าวมาครับ มาครับ ลองท้องด้วยกันก่อนเนาะ กินไปก่อนเพราะว่ามัน ดึกแล้วมันเริ่มหิวครับ กินข้าว วันนี้ก็จะรีบๆหน่อยเพราะว่ามาไม่ทันก็เลย หิวครับ ก๊อกสองครับ กินข้าวด้วยกันครับ เสียงฟ้าเริ่มร้องครับ เสียงฟ้าเริ่มร้อง ถ้าโชคดีคืนนี้เราก็จะไม่น่าเจอฝนนะ แต่ถ้าโชคไม่ดีคืนนี้ก็น่าจะเปียกกันทั้งสองคนแล้วครับ วันนี้ ลุ้นกันไปครับ ช่วงนี้ ฟ้าก็เริ่มครึ้มๆแล้วครับ ตอนนี้เวลา 5 ทุ่มแล้วครับทุกคน ก็มี ฝนเริ่มตกมาแล้วครับเปาะแปะเปาะแปะมาแล้วเนาะ อันนี้ก็จะกางผ้าใบนะครับ นั่นมาแล้วครับฝน อันนี้ก็กางผ้าใบเสร็จเรียบร้อยครับ ลุ้นกันไปครับว่ามัน
กลางที่ต้น
จะคุ้มฝนไหมเนาะสองคน
เอ๊ะ
<laughs> นี่นะครับ
น่าจะมามัดดึงนี้ก็น่าจะได้โก
อันนี้ก็ตี 3กว่าแล้วครับ ฝนก็ตกแรงขึ้นทุกทีนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ มันคงจะไม่ออกครับสัตว์อะไรก็คงจะไม่ออกเพราะว่าช่วงนี้มัน จะเป็นช่วงที่ว่า สัตว์กำลังเริ่มออกเพราะว่าเดือนก็ อาจารย์ก็เริ่มตกแล้วนะเดือนเริ่มตก แต่ว่าฝนก็ตกพอดีครับ ตอนนี้เริ่มจะเปียกแล้วครับ
อืม
โอ้ สวัสดียามเช้าครับ ตอนนี้ก็ได้ตื่นแล้ว เมื่อคืนฝนตกครับเมื่อคืนนี้รู้สึกว่าตกตั้งแต่เที่ยงคืนมา เป็นช่วงระยะที่ว่า สัตว์เริ่มออก แต่ก็ฝนก็ตกก่อนนะครับ ตกแรงมาก อันนี้เปียกไปหมดเลยนะครับเนี่ย ตัวนี้ โอ้บรรยากาศ แต่ก็บรรยากาศดีครับคิดว่าจะได้ยินเสียง สัตว์เดินผ่านแต่ว่าก็ไม่มีนะครับเพราะว่าช่วงที่ว่ามันจะออกนี่ก็ฝนตกพอดีครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้าครับ เพิ่งตื่นยังไม่ได้ลงห้างเลยครับ วันนี้หมอกก็เริ่มเยอะอยู่นะช่วงนี้ ทุกวันนี้บางทีตื่นขึ้นมานี่ยังไม่มีหมอกขนาดนี้อันนี้ถือว่า หมอกเยอะครับ
น้ำน้ำน้ำ
ครับตอนนี้เราก็ได้ลงจากห้าง มาถึงข้างล่างแล้วนะครับ วิวบรรยากาศตอนเช้าครับ หมอกเยอะ เมื่อคืนก็บรรยากาศดีครับ ดีเกินไปหน่อยเพราะว่าฝนมันตกทั้งคืนนะ <laughs> อันนี้ก็จะเดินกลับครับเพราะว่า ช่วงระยะที่ว่า สัตว์จะมามันก็มีแต่ฝนก่อน ฝนตกทั้งคืนครับเมื่อคืน คลิปนี้ก็ถือว่ามานอน บนห้าง นอน ชมบรรยากาศ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ไปครับกลับบ้านกันครับ เช้าแล้ว